สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ตัวคุณในอีกสองเดือนข้างหน้า ตัวคุณในอีกสองเดือนข้างหน้าจะเป็นยังไง สองดาบ Queen of Pentacles Tower The Fool ห้าเหรียญ Insight Healing Gardening Hawthorn โอเค ตัวคุณในอีกสองเดือนข้างหน้า จะเป็นยังไง อืม อีกสองเดือนข้างหน้ามันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง มีเรื่อง มีเรื่องให้คุณต้องคิด ให้คุณต้องตัดสินใจ นะคะ เพื่ออะไร เพื่อ เอ่อ เป็นการตัดสินใจเพื่อตัวของคุณเอง เพื่อจัดสรร เพื่อจัดการชีวิตของตัวคุณเองให้มัน ให้มันเข้าที่เข้าทาง ให้มันดีขึ้น เช่นอะไรที่ไม่ใช่ ก็ตัดทิ้งไป อะไรที่ใช่ก็เก็บเอาไว้ อะไรที่ไม่ดีตัดทิ้งไป อะไรที่ดีเก็บเอาไว้ อะไรแบบเนี้ย ให้ระวัง มันมีเรื่องที่ต้องระวังนะ มันจะมีเรื่องที่แบบว่า เอ่อ มีคนนำความเดือดร้อนมาให้ มีคนนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ อาจจะเป็นการ เอ่อ เข้ามาขอความช่วยเหลือ จากคนใกล้ชิด จากคนที่สนิท จากคนที่คุณ ปฏิเสธยากอะค่ะ ปฏิเสธยาก ถามว่าปฏิเสธได้ไหม ปฏิเสธได้ แต่คุณจะมีความรู้สึกว่า มัน ถ้าปฏิเสธอะ คุณก็ไม่สบายใจ แต่ถ้าช่วยคุณก็ไม่สบายใจอยู่ดี มันเหมือนเป็น เป็นไฟบังคับอะ เป็นไฟบังคับว่า ถ้าเขามาขอ มาขอความช่วยเหลือจากคุณแล้ว ยังไงคุณก็คงต้องช่วยเหลือ ต่อให้คุณจะรู้สึกอึดอัด รู้สึกแบบ อืม ไม่ได้อยากช่วย แต่ก็ต้องช่วยอะไรแบบเนี้ย เพราะถ้าคุณปฏิเสธไป คุณก็ไม่สบายใจ อยู่ดี บางทีอาจจะเป็นการเข้ามาหยิบยืมเงินนะคะ มาขอยืม มาขอความช่วยเหลือในเรื่องของเงินอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นขอความช่วยเหลือในเรื่องอื่นๆก็ได้ คือตัวคุณเองอะ เอาจริงๆนะ คุณไม่ได้ ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องอะไรเลย ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะมีชีวิตที่ดีด้วยซ้ำ ในอีกสองเดือนข้างหน้าค่ะ ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรด้วย ตัวคุณน่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไร แต่ ปัญหาที่จะมีอ่ะ มันจะเกิดจาก จากคนอื่นเอามาให้ <laughs> หรือ เป็นปัญหาที่เกิดจาก คนรอบตัว สิ่งแวดล้อม สิ่งรอบข้าง มากกว่า ไม่ได้เกิดจากตัวคุณเป็นคนสร้างปัญหา อืม แต่คุณก็จะแบบค่อนข้างที่จะมีสตินะ ค่อนข้างที่จะนิ่ง แล้วก็ คุณจะรู้อ่ะ คุณจะคิดได้ คุณจะเข้าใจอะไรอะไรได้ ได้ดีขึ้น คุณจะมองเห็น มองเห็นคน มองเห็นนิสัยธาตุแท้ของคน หลายๆคนรอบๆตัวคุณน่ะ ได้ดีขึ้น อย่างที่บอกค่ะ ไปตั้งแต่แรกอะว่า มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนคุณจะต้องตัดสินใจว่า จะเก็บใครไว้ จะเอาใครออกไป หรือจะเก็บเรื่องอะไรเอาไว้ จะตัดเรื่องอะไรทิ้งไป อะไรแบบเนี้ย อืม เพราะว่าอะไร เพราะคุณจะเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณจะเข้าใจอะไรบางอย่าง แล้วทำให้คุณเหมือนแบบตื่นรู้อะ รู้ว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดีกับตัวเอง หรือว่าคนไหนดี คนไหนไม่ดีกับคุณ คนไหนที่ หวังแต่ผลประโยชน์จากคุณ คนไหนที่ เอ่อ จริงใจ คนไหนที่รักคุณจริงๆ อะไรแบบเนี้ย มันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณได้รู้ เราต้องบอกอย่างนี้เลยว่า ว่าในอีกสองเดือนนะคะ อ่า มันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างหรือหลายอย่างอะเกิดขึ้นแล้วทำให้คุณได้เห็นธาตุแท้ของคน คุณจะเห็นว่า คุณจะเห็นและแยก แยกได้เลยว่าคนไหนดี คนไหนไม่ดีกับคุณ คนไหนรักคุณจริง คนไหนไม่รักคุณจริง มันจะมีทั้งสองแบบเลยนะ มันจะมีทั้งคนที่คุณจะตัดทิ้งออกไป แล้วก็มีทั้งคนที่คุณจะเก็บเอาไว้ คนที่คุณจะซาบซึ้งใจ คนที่คุณจะรู้สึกว่า เอ้ย คนนี้แหละ คนนี้ดีกับคุณจริงๆ คนนี้รักคุณจริงๆ คนนี้คุณไว้ใจได้ เชื่อใจได้ อืม เพราะฉะนั้นเราเห็น เราเห็นพลังงานที่ ที่บ่งบอกทั้งสองอย่าง ทั้งความรู้สึกอึดอัดใจกับใครบางคน และความรู้สึกสบายใจกับใครบางคน หรือเรื่องอะไรบางอย่าง อืม นะคะ อ่า คุณน่ะจะเป็นอิสระทางความคิดทางการกระทำมากขึ้น หลังจากที่คุณได้ตัดได้เคลียร์ได้ จัดการกับชีวิตตัวเองได้เรียบร้อยแล้ว จัดการคัดคนออก คัดคนเข้าอะไรอย่างเงี้ย หรือจัดการที่จะตัดเรื่องอะไรออกจากชีวิต และจะทำอะไรต่อไป คือหลังจากที่ คิด แล้วก็เคลียร์เรียบร้อย คุณจะเดินเดินหน้าต่อไปแบบสบายใจ หลังจากสองเดือน หลังจากช่วงเวลานั้นน่ะ หลังจากช่วงเวลาที่คุณเคลียร์ energy อะไรของคุณจบเรียบร้อยแล้วอะค่ะ มันก็เป็นถึงช่วงเวลาที่คุณจะเริ่มทำอะไรที่มันมีความสุขจริงๆ เป็นช่วงเวลาที่ความสุขจริงๆจะเริ่มเข้าหาคุณ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัว ไพ่ออกมาแบบนี้ คุณอาจจะแบบกังวลว่าเฮ้ยใครอะใครใครที่จะต้องคัดออกหรอ หรือว่าเรื่องอะไรที่มันไม่ดีกับคุณหรอ มันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลไปนะคะ อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละ เนี่ย Tower มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน มันอาจจะเกิดขึ้นแบบเซอร์ไพรส์ คนที่คุณเคยคิดว่าดี อาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิด คนที่คุณมองว่าเขาไม่ดี เขาดูแบบปากร้ายจังเลย แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะจริงใจกับคุณก็ได้ เขาอาจจะแบบปากร้ายไปอย่างนั้น แต่เขาหวังดีจริงๆ อะไรแบบเนี้ย แล้วคุณจะได้เห็น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันเป็นเรื่องที่ดี คุณไม่ต้องไปเสียดาย คนที่คุณจะต้องคัดออก จะไปเสียดายทำไม คนที่ไม่ดี คนที่ไม่ได้จริงใจ เออ ส่วนถ้า มีคนมาขอความช่วยเหลือ หรือว่ามาขอยืมเงินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้นะ หรือถ้าคุณทำได้ แนะนำว่าอย่า อย่าให้ยืมนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้คิดมากว่าแบบเออให้ยืมแล้วจะได้คืนหรือไม่ได้คืน คือคุณไม่ซีเรียสตรงนั้น อ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณก็สามารถให้ยืมได้ แต่ถ้าคุณซีเรียสว่า ถ้าให้ยืมแล้วจะได้คืนไหมอ่ะ อันเนี้ยแนะนำว่าอย่า อย่าให้ยืม เพราะว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้คืนสูง บางคนมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ เรามองว่าเป็นการท่องเที่ยวมากกว่า มากกว่าที่จะเดินทางไปทำงาน หรือว่าเดินทางไป ไปทำอะไรที่มันซีเรียสจริงจังอะ่ะ เพราะมันเป็นการเหมือนพักผ่อนหย่อนใจไปเป็นการ รับพลังงานดีๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจนะคะ ในอีกสองเดือนข้างหน้า หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นการเดินทางไปเพื่อไปดู ไปหาแนวทางอ่ะอย่างเช่นบางคนอ่ะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ ไปทำไมไปดูแบบแนวทางว่าเออเราจะทำอะไรต่อไปดีไปแล้วได้ไอเดียอะไรกลับมา ได้ไอเดียในการทำงานในการทำธุรกิจหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะแบบไปหาที่เรียน ไปดูที่เรียนหรือไปดูที่ทำงานเพื่อที่จะต่อยอดไปในอนาคตอะไรแบบเนี้ยได้นะคะ อันเนี้ยเป็นเป็นช่วงสองเดือนข้างหน้าของคุณ ดูสิ เนี่ย คุณน่ะ เดี๋ยวคุณจะได้เห็น อย่างที่บอกมันมีคนที่ มันมีคนที่ไม่หวังดี มันมีคนที่ เอ่อใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้ง เห็นไหม พลังงาน ชัดเจนเลย เนี่ย มีบูลลี่ มี friendship แล้วคุณจะได้เห็นว่าใครเป็นเพื่อนแท้ ใครเป็นเพื่อนปลอม อืม คือในขณะที่มันมีคนที่ ที่ไม่หวังดีกับคุณ คุณก็จะได้เห็นเพื่อนแท้ คนที่หวังดีกับคุณจริงๆ เรามองว่ามันมันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะ การที่คุณได้เห็นว่าใครใครไม่ดีกับคุณอะอันนี้มันเป็นข้อดีนะ มันเป็นข้อดีสำหรับคุณ มันเป็นผลดีกับคุณมากๆเลยอะเพราะคุณจะได้ตัดคนคนนี้ออกไปเร็วๆอะจะเก็บไว้ทำไมนานๆ ยิ่งเก็บไว้ก็ไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของคุณเลยอะมีแต่แบบ จะสร้างความวุ่นวาย สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับคุณ ยิ่งตัดออกไปเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ นะ เนี่ยเป็นเรื่องดีแล้ว เป็นสิ่งที่ดีแล้วเห็นไหม justice ยุติธรรม อืม มันเป็นช่วงเวลาที่คุณ คุณจะได้ ได้รู้ได้เห็นความจริง ได้เข้าใจอะไรอะไรหลายๆอย่าง ที่ควรจะรู้ ที่เป็นความจริง และถึงช่วงที่เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเคลียร์ จะต้อง balance ชีวิตตัวเอง จะต้องจัดการกับชีวิตตัวเอง ให้ดี อ่ะ เห็นไหม แล้วหลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข ความสบายใจ เริ่มคิด เริ่ม plan เริ่มวางแผนชีวิตตัวเองได้แบบ สบายๆ ไม่มี ไม่มีมารผจญอีกแล้วอะ ไม่มีใครมาคอยขัดแข้งขัดขา ไม่มีใครที่คอยแฝงตัวเป็นหอกข้างแคร่อะไรแบบนี้อีกแล้วนะคะ อ่ะ โอเค ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ขอเอาใจช่วยแล้วกัน ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยเร็ว แล้วก็ความสุขเข้าหาคุณเร็วๆนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ